สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนเกษมสีมาวิทยาคาร ดิฉันนางสาวชนทิชาหลาทอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนวลอนงค์พึ่งพรมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาวดีโมน้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชยามินตาดีสูงเนินค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริกัญญาแสงเชื้อ
วันนี้ขอพาทุกท่านมาที่สวนเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งสถานที่ที่นี้ได้นำแนวคิดหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการทำสวน เพื่อให้สร้างรายได้และความมั่นคงให้กับครอบครัวและชุมชนค่ะ
สวนแห่งนี้แบ่งออกเป็นหลายโซน เพื่อให้ทุกท่านได้สัมผัสกับความหลากหลาย ของพืช ผัก และผลไม้ที่เราปลูกไว้ โดยโซนแรกคือ พืชผักสวนครัว ที่เราปลูกไว้เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น ถั่วฝักยาว มะเขือ และพริกค่ะ
ถัดไปคือโซนพืชผลไม้ที่มีผลไม้หลากหลายชนิด เช่น มะม่วง กล้วย ฝรั่ง และมะพร้าว ที่นี่เป็นรายได้หลักของสวนเรา เพราะสามารถเก็บผลผลิตได้ตลอดทั้งปี
ที่นี่ยังเลี้ยงปลาแบบธรรมชาติ ซึ่งเป็นอีกวิธีหนึ่งในการสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ปลาที่เลี้ยงได้แก่ ปลานิล ปลาช่อน และปลาดุก อาหารที่ได้ได้จากเศษผัก เศษอาหาร แมลง หรือหนอน ที่จากการปลูกผักปลอดสารพิษ เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหารปลาค่ะ
นาข้าวเป็นอาชีพหลักของชาวบ้านในช่วงฤดูฝน เพื่อเป็นอาหารประจำวันของครัวเรือนตลอดปี ไม่ต้องซื้อในราคาแพงและยังเป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย นอกจากนี้ยังสามารถขายเพื่อเป็นต้นทุนในการทำนาในครั้งต่อไป
สวนเศรษฐกิจเป็นวิธีที่ดีในการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารให้กับครัวเรือน เราหวังว่าการ present ในครั้งนี้จะเกิดประโยชน์และแรงบันดาลใจให้กับทุกท่าน ให้ลองทำสวนเศรษฐกิจในครัวเรือนของท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ